โอ้ย โอ้ย ว้าว ใครเนี่ย เอ้า เอ้า ใครเนี่ย จะไปไหน จะไปไหน เกจะไปไหนคะ ฮะ จะไปไหนเนี่ย เอ้ย เอ้ย ไหนเอาการบ้านมาดูสิ เอาการบ้านมาดูสิว่าเสร็จว่าไม่มีจริงๆหรือเปล่า ไม่มีการบ้านจริงๆหรือเปล่า มาดูสิคะ
ฉันอยากจะให้นะมันพิเศษจริงๆนะ
ฮะ
เอา
เอาอะไร ไหนมาดูสิ เอามาให้แม่ดูหน่อย มีอะไรอยู่ในกระเป๋าบ้าง
รูปภาพเบลอนั่นมันมาจากไหนเนี่ย
คุณคงก็ไม่คิดว่าคลอดเป็นตัวการหรอกนะ
แหสิคะที่รัก ก็คลอดนอนหลับปุ๋ย
มีการบ้านด้วย มาดูสิ คุณครูให้ทำอะไรคะวันนี้ ครูให้ทำอะไร
ตอนแสดงต่อไม่รอแล้วนะ
ฮะ ตัวอะไรอ่ะ ทำเสร็จไหมเนี่ย ได้กี่ดาวคะ นับสิ ไหนดูซิ ดูซิได้กี่ดาว ไปดูกัน ไปดูกันโห ได้3ดาว อันนี้ล่ะ อันนี้ก็ได้3ดาว แล้วหนูทำเองหรือเปล่านี่ หรือว่าให้ใครเขียนให้
หนูเขียน
หนูเขียนเหรอคะ ไหนดูหน่อย หนูเขียนเหรอ เขียนจริงไหม เขียนจริงเหรอ โอ้นี่การบ้านไง ยังไม่ได้ทำเลยเนี่ย ไหนทำให้แม่ดูหน่อยสิ
หนูทำตอนเย็นไปสิ
อันนี้มันค่ำแล้วนะลูก จะไปรอเย็นวันไหนคะ อ่ะ เขียนตัวไอให้แม่ดูหน่อย ไอไอศครีม ใช่ไหมคะ
ไอศครีม
ไหนลองเขียนให้ดูสิ โอ้ไอติมจริงๆด้วย อร่อยไหมเนี่ย ไอติมมีสีอะไรบ้างคะ
ฉันจะเอาสีนี้
สีนี้สีอะไรอ่ะ
ไม่เอาไหน
แม่เอาไหน แม่เอาบอลลูนได้ไหม ลูกโป่ง
เก็ตเอารถ จี
เหรอ
ไม่เอาเครื่องบิน
ได้
อันนี้เก็ตเอา
อันนี้คืออะไรอ่ะ
มันคือนก
นกภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรคะ
นกปีก
เรียกว่าอย่างนี้เหรอลูก
มุบิ มีมี
โอ้ดูหมีแพนด้าสิหมีแพนด้าจะเขียนตัวอะไรต่อไปนะ หมีแพนด้าจะเขียนตัวอะไรคะเนี่ย
ว่ายน้ำ
โอเค ว้าวดูหมีแพนด้า อ๋อหมีแพนด้ากินไอศครีม ฮะ หมีแพนด้ากินไอศครีมด้วย เขียนให้แม่ดูหน่อยเร็ว หนูจะเขียนกับพื้นหรือหนูเขียนโต๊ะอ่ะแม่เอาโต๊ะให้ เอาขึ้นมาวางบนโต๊ะ <laughs> ลีลาจัง ทำไมใครลีลาขนาดเนี้ยต้องลีลาขนาดนี้เลยเหรอลูกการที่จะทำการบ้านเนี่ย เอามานะ ไอค่ะ ไอ อ๋อ ฮ่า ฮ่า ไอเขียนตัวไอให้แม่ดูหน่อย
ทำไมไม่มีจุดจุด
นั่นน่ะสิ
เฮ้ทำไมไม่มีจุดจุดด้วย
ทำไมไม่ ปกติตัวไอจะมีจุดเนาะตัวนี้ไอทำไมไม่มีจุดนะ เขาลืมหรือเปล่าลูก สงสัยเขาลืมเนาะ เขียนไอแบบนี้ดูหน่อยสิคะ เขียนไอใหญ่ไอเล็กอันนี้ไอแคกแคก อันนี้ไอแคกแคก
นี่ไอแคกแคก
แคกแคก
นี่
อ๋อ มีขี้มูกด้วยกินไอศครีมแล้วระวังไอนะ ตัวไหนผู้หญิงตัวไหนผู้ชายอ่ะหมีอ่ะตัวไหนผู้หญิงตัวไหนผู้ชาย ตัวนี้อะไร
มันมีผู้หญิงมันมีผู้ชาย
หรอมันต่างกันยังไงอ่ะมันต่างกันยังไง
โอ้ยกินไอศครีมอีกแล้ว
ใครกินไอศครีมอ่ะตัวอะไรอ่ะ
หนู
หนู หนู
อยากกินไอศครีมเดี๋ยวไอเค้กๆแบบนี้ล่ะ
<laughs>
ทำไมไม่แม่กินด้วยล่ะ
อ๋อไม่เป็นไรผู้ชายเสียสละได้ผู้ชายเสียสละให้ผู้หญิงกินก่อนนะ โอเคไหม เสียสละได้ไหม ได้เนาะ อ่ะเริ่มเขียนได้หรือยังคะ
กินไอศครีมได้แล้วค่ะ
อ๋อค่ะกินอ่ะเขียนไอศครีมได้แล้วค่ะเขียนตัวไอได้แล้วค่ะ มาเร็ว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
มีจุดจุด
อ๋ออันนี้ตัว J ค่ะ J จักเหยือกนะคะมาเขียนไอศครีมก่อนมา เร็วเร็ว เมาดูซิกว่าน้องเกดจะทำการบ้านได้ คุณแม่ต้องใช้ความพยายามมากมายแค่ไหน เฮ้ ไอ้ ยะ เอ้าทำดีๆสิลูกไหนจับดินสอจับยังไงคะไหนคนเก่งจับดินสอทำยังไง ทำสวยๆจะได้3ดาวนะคะโอเคไหมคะ
หนูจะเป็นว่าใน สีชมพูค่ะ
หนูจะเอาอะไรนะคะ
หนูเป็นอะไรนะหนู เป็น สีชมพูค่ะ
ค่ะค่ะโอเคไหมคะเข้าใจกันไหมคะ ว่าหนูจะสีชมพูค่ะ เช็ดมูกหน่อย
อันนั้นกินอะไรกินกับหนู
อ๋อจะกินกับหนูเหรอระวังไอแคกๆนะ เอ้า เขียนตัวไอ
อยากกินอะไรก็กินหน่อยอย่างนี้
เขียนตัวไอให้ดูหน่อย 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 ตืดแม่เขียนนะ แม่เขียนนะ เขียนโอ้โห ทำหนังสมุดให้ตรงๆลองสิ ฮะ อันนี้เขียนแล้วเหรอลูกทำไมลายเส้นบางจังเลย
นายเรียนวางแบบนี้นะคะ
จริงๆเหรอคะอ่ะลบออกสิมันไม่ตรงอ่ะ มันไม่ตรงอ่ะลบสิลบแล้วเขียนใหม่นะ โอเคลบแล้วเขียนใหม่ จะได้สวยๆนะคะเขียนให้สวยๆนะคะ ว้ายลบแค่นี้ก็พอค่ะ แน่ช่วย โอ๊ยพอแล้ว เขียนได้แล้วลูกเขียนได้แล้ว <laughs> ระวังลบไปเยอะๆยางลบหมดไม่มีลบนะ เอาพอแล้วพอแล้วอันไหนเขียนตัว ไอแม่ดูหน่อยก่อน เขียนตัวไอแม่ดูก่อน 8 นาทีผ่านไป ตัวไอยังไม่ได้สักตัว เอ้าเห็นไหมเนี่ยถ้าลบแล้วมันต้องเป็นเศษ มันเป็นเศษแล้วมันสกปรกเนี่ย ใครจะกวาดบ้านช่วยแม่คืนนี้ กวาดบ้านช่วยแม่ไหมคะ โอเคมาเขียนการบ้านให้เสร็จก่อนค่ะเดี๋ยวแม่จะพากวาดบ้านช่วย หนูจะหันษาเกินไปแล้ว ต้องให้แม่ปิดการ์ตูนก่อนไหมคะ
ไม่เอา
ไม่เอา แล้วทำไมต้องมาปีนแม่ด้วยเนี่ย ทำไมต้องมาปีนแม่ด้วยเนี่ย
คนนี้ปวด คนนี้ปวด
โอ้ยใครเนี่ยใครมาปีนแม่เนี่ย
กินไม่ปีนแม่เลย
โอ้ย ไม่ปีนแม่เลยเหรอแล้วเกดหายไปไหนเนี่ย เกดหายไปไหนอะไรลุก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  ลุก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 เกดหายค่ะ เกดอยู่นี่เอง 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 เกดจ๋า
ยิ้ม
หันอวยหันหน้ามาสิ เฮ้ยทำไมผมข้างหลังฟูฟู
อะไรจิ๋ว
เว้ย บายบาย หันหน้ามาจิ
น่ารักจิ๋ว
แม่หนัก แม่หนักนะเนี่ย แม่หนักนะเนี่ย แม่จะหนักไหมอะลูก
หนูอยาก
10 นาทีแล้วลูกการบ้านยังไม่ได้ทำสักตัวเลยเราต้องใช้เวลาอีกนานแค่ไหนถึงจะทำการบ้าน
ไม่
ฮะ
ทำไม
ต้องใช้เวลานานแค่ไหนปกติเขาทำนิดเดียวเขาทำแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วลูกนะการบ้าน
ไม่เอา
เอาเลยลุกลุกลุกก่อนลุกก่อนให้แม่ลุกก่อนมานั่งทับแม่แม่ลุกขึ้นไม่ได้เนี่ย หิวน้ำแล้ว
จะหิว
อะไรเกจะไปเอาน้ำให้เหรอ โอ้ยไหนแก้วแม่อยู่ไหน อ้าวกินเองซะงั้น อย่างนี้ก็ได้เหรอ <laughs> จ้ากินเลยน้องเกดกดน้ำกินก่อนน้องเกดกดน้ำกินของน้องเกดก่อน น้องเกดกินน้ำเยอะๆ
ยังไม่หมดเลยเนี่ย
จริงเหรอ เอาไปทิ้งไปแล้วก็กดใหม่ เดินระวังนะคะ เดินระวังระวังด้วยค่ะ
ดูดอกไม้พวกนี้สิ คุณให้ฉัน
ไหนคะโอ้โหขอบคุณมากค่ะ
อาจจะเป็นฝีมือของคลอดละมั้ง
แล้วน้องเจสกินหรือยัง
ที่รักของฉันคลอจะให้ฉันได้ยังไง เขานอนหลับปุ๋ยทั้งวัน
ชื่นใจมากเลยค่ะ แก้วไปเก็บ ที่เดิมนะคะเยี่ยมมากค่ะ เยี่ยมมากค่ะ มันที่เดิมแล้วเหรอคะลูกปกติแก้วแม่วางไว้ไหนคะ แก้วแม่ปกติวางไว้ตรงไหนอะ
อะไรนะ
ห่อที่แกะแล้วอยู่ไหนมีห่อที่แกะแล้วไหมขนมอ่ะ
ไม่มี
จริงเหรอ
จริง
นู่นอยู่บนโต๊ะ
ทำไม
เอาก็กินห่อเดิมให้หมดก่อนสิ จะแกะอะไรไปเรื่อยไปเปื่อยมั่วซั่ว มั่วซั่วจริงๆเลยใครมั่วซั่ว การบ้านก็ยังไม่ทำ จะกินนู่นกินนี่มั่วซั่ว วาย มั่วซั่วอีหลี มั่วซั่วจริงๆนะ อ่ะ ข้างนอกเขาเสียงดังโวยวายอะไรกันอะ ไปดูสิ ไปดูที่หน้าบ้านสิ เขาเสียงดังอะไรกัน
นี่คือจะรถจัน
เสียใครนะ
จะรถจัน
เสียงรถยนต์เหรอ เกดแล้วหันหลังให้ทำไมเนี่ยแล้วจะมาเห็นหน้าไหมเนี่ย จะเห็นหน้าไหมเนี่ย ตูดแค่เนี้ยตูดแค่เนี้ยตูดแค่เนี้ยตูดแค่นี้ ตูดแค่นี้ ตูดแค่เนี่ยตูดแค่เนี่ยโอ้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 
โอ้ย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 
โอ้ยโอ้ย
รักแก้ว
โอ้ย เกดบอกเลขหน่อย เลขออกอะไร
เปิดเลขศูนย์
เลขออกเลขศูนย์ เลขศูนย์อะไรล่ะ
มันเป็นไข่ค่ะ
ขอบคุณนะ ขอบคุณนะ
ตัว คุณนะ มันเป็นของปอเลกระเป๋า
ไม่ใช่ช็อกโกแลตมันเป็นปลาทาโร่ ปลาทาโร่มีโปรตีนสูงไหนดูสิ โอ้ยหกหมดเลย เฮ้ยแม่ทำหกหมดเลยอดกิน อดกินแล้ว <laughs> อดกินแล้ว อดกินแล้ว อดกินแล้วนะ อดกินแล้วนะ เอ้า มันอดกินแล้วอ่ะ โอ้ยหนาวแม่ว่าแม่หนาวอยู่นะแล้วเปิดพัดลมทำไมเนี่ยหายใจไม่ออกเหรอ บ๊ายบายก่อน พอแล้ว การบ้านก็ยังไม่ได้ทำสักตัว โอเอ วุ่นวาย ไอแคกแคก <laughs> ได้แต่ตัวไอไอแคกแคกเนี่ย
กินขนม
กินขนม ได้แต่กินขนม